สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ สาม ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้นะคะ อัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดค่ะ ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ก็มีกลุ่มฝนปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำใกล้ปลายแหลมยวนนะคะ ได้พัดเอาลมระดับ ห้าร้อย เข้ามายกตัวเป็นเมฆฝนนะคะ ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก มีฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนภาคอื่นๆ มีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันหนึ่ง ลมหนาวนะคะ ก็จะลงมาในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงก่อน ในไทยตอนบน จะมีอากาศหนาวเย็นลงค่ะ รอตั้งรับนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประเทศลาวตอนล่าง และประเทศกัมพูชาค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคใต้ รวมถึงมีฝนตกหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะคะ อยู่บริเวณจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงในวันนี้นะคะ อยู่ทางภาคตะวันออกค่ะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก สำหรับภาคเหนือในวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และพิษณุโลกค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบสองตุลาคม ช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้าตุลาคม ทิศทางลมก็ยังแปรปรวนค่ะ หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับร่องมรสุมได้เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน ทำให้ยังมีฝนเกิดขึ้นได้ตามแนวร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำ ขอให้ต้องระวังฝนตกหนักบริเวณภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะ ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ ส่วนวันที่หกถึงวันที่สิบสองตุลาคม ร่องมรสุมก็จะสวิงขึ้นมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ระยะนี้นะคะก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศมีความแปรปรวนสูงค่ะ ภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ซึมลงมาปกคลุมแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ อัปเดตสถานการณ์ของพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ พายุไต้ฝุ่นโคอินุ มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ไปทางเกาะไต้หวัน และหลังจากนั้นค่ะ เคลื่อนตัวตามแนวขอบชายฝั่งประเทศจีน มาทางเกาะฮ่องกงค่ะ คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ พายุนี้ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ แต่ฝนที่เกิดขึ้นมาจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ และตอนนี้เรามาฟังอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส พยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันนะคะ สรุปโดยรวมนะคะ พายุไต้ฝุ่นโคอินุมีแนวโน้มเข้าจีนตอนใต้ ขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านไทยตอนบนตลอดช่วง ประกอบกับลมมรสุมที่พัดปกคลุมอยู่นะคะ ทำให้วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม จะมีฝนตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาค และตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม จะมีลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ลงมาปะทะทำให้ทุกภาคเกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ในภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนค่ะ เป็นช่วงที่เปลี่ยนฤดูปลายฝนต้นหนาวนะคะ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย